เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะมาปล้นบ้านคุณยายนะครับในเนื่องในโอกาสวันฮาโลวีนนะครับแต่ถามว่าทำไมเพิ่งเอามาลงอ๋อพอดีเน็ตช้าครับเน็ตช้าไปตั้งเกือบเดือนนะครับ <laughs> วันนี้เราจะมาปล้นบ้านคุณยายแก่ๆกันนะครับโอเคคุณยายอยู่ไหน
คุณยายอยู่ในห้องครัวค่ะหลาน
เอาแล้วคุณยายคุยกับโจรได้ด้วยเหรอ
<laughs>
อ้าวคุณยายคุยกับโจรได้ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้ว
พี่โจรเข้าบ้านเหรอเพิ่งรู้ตัว
โจรเข้าบ้านเหรอ โจรนะครับหลานปลอมตัวเป็นโจรนะคุณยาย
โอ้แย่แล้ว
คุณยายคุณยายอยู่ไหน
โอ้ย
คุณอ้า
โจรโจรเข้าบ้าน
เดี๋ยวคุณยายมึงหัวฟักทองเออทำไมโยนไม่ไม่มันเบาจังเลยยายอียายยายอี
ยาย ยายอัปเกรดแล้วยายสายโหด
ยายใส่โหดอีแกรนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนอีลิงมึงสุ่มนานจังวะอ่าได้อันเดิมเลยนี่หว่า ยายมึงเจอทรโขงหน่อยไหม
ไหนทรโขงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ททรโขง ทรโขงทรโขงมาคุกกะหลานทรพีอ่ะเอาดิเอาดิไปแล้วโอ้ยโอ้ยล้ม
หลานทรพี หลานทรพีทรพีมากเลยใช่ไหม
ล้ม ล้ม ล้มอย่าอย่าอย่าฮือฮือ
อุ้ยไม่โดนด้วยอ่ะทำไมหลบเก่งจังเลย
อย่า ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้วไปแล้วยายยายยาย
ไม่ล้มด้วย ไปไหนน่ะ
ยาย ผมมีระเบิด
ระเบิด
ชิบหายแล้วกุญแจหมดกุญแจไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทางไปไหนเนี่ยอ๋อนี่ทางขึ้นมาข้างบนและกูขึ้นมาเจอยายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ยายโอ้โหยายมึง
ไหนไหน
ยายมึงรู้ไม่บอกไม่บอกยาย
ไหนไหนอยู่ไหน ไม่บอก
ไม่บอกยายเหมือนไม่บอกเธออะแต่บอกตอนนี้อะ
อุ้ย
เอากระจกแตกเลย
อุ้ย
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะรับได้หรือไม่ยังไม่รู้ว่ายายคิดเช่นไร
ยายเนี่ยมีพละกำลังมหาศาล คิดเช่น
ห้องครัว
<laughs>
แต่บอกตอนนั้นเลยยายตอบมาว่าไม่ใช่
เอ้ย เอาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเป็นแบบนี้ยายคงจะเดินหนีไปอ่ะเอออย่าอย่าอย่า
มีอะไรให้ป่ะ <laughs> โอ้ยยายล่วง
เดี๋ยวเดี๋ยว ยาย ยายยายมึงเป็นอะไรนะ
ยายกระโดดเตียงไม่ได้
ยายกระโดดเตียงไม่ได้ดีพอแล้วที่ได้มียายอยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงยายที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกลยายยายเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวไฟไหม้
ได้ยิน เฮ้ยไฟไหม้ ไฟไหม้
ยายยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 โจรต้องช่วยดับไฟปะเนี่ยสายดับเพลิงอยู่ไหนยาย
โอ้โอ้
ยาย ยาย
โอ
สาย้ดับเพลิงสายดับเพลิงอยู่ไหน
ยายอาจจะตายได้
ยายยายรอก่อนเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยยายยายมึงอย่าเดินบังยายสายดับเพลิงอ้าว
อยู่นู่น อ้าว
อ้าว จบแล้วเหรอ อ้าวยายตาย
อ้าว
โอ้ยายกระจอกจังวะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ยายเผาบ้านทำไมอ่ะ แค่โจรเข้าบ้านยายมึงต้องเผาบ้านเลยเหรอยาย ผมรับไม่ได้จริงเลยกับการกระทำอันแสนเห็นแก่ตัวของยายเนี่ย
เป็น
โอ้โห แล้วขวดเหล้าแม่งเต็มบ้านเลย โอ้ย แก่แล้วยังกินแอลกอฮอล์อีก มานี่เลย มานี่เลย อยู่ไหนวะยาย
ใจเย็นนี่นี่บ้านยายนี่บ้านยายบ้านยายเองมาอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปื้ยอ่ะ ยาย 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 ทำไมยายไม่รักสุขภาพเลยยาย ฮะ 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 ยาย ยายอย่าตามผมมา ผมจะไปที่ชอบที่ชอบ
ทำไมถึงห้ามตาม
ผมจะไปขโมยทีวี
อ้าวล่วงบันได
ถ้าเจ็บหัวมึงสแวกแกกมาก ยายมึงไปทำธุระของมึงดิ กูจะปล้น กูจะปล้นทีวีเนี่ย ทีวีอยู่ไหนหมดวะเนี่ย
ไม่ให้ปนไม่ให้ปน
เดี๋ยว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 ทางตัน ชิบหายแล้วเอ้ย ตรงนี้มีกล่อง อ้าว มาดิยาย
ของอะไร
ยายมึงก็มาดิ ยายอยู่ไหนวะ
ไหน
ยาย
ไหนมาดิ
เออเฮ้ยยายมึงหยิบของปลาได้ด้วยเหรอ
ไหนมาดิ แน่นอน
ยาย
เออเออ
ยายมึงติดประตู ติดประตู
โอ้
ยายมึงติด
เฮ้ย
ยายมึงโดนระเบิด
เป็นเด็กเป็นเล็กเล่นระเบิดมันไม่ดีนะ
เป็นเด็กเป็นเล็กเล่นระเบิดก็มาว่ะ ยาย
เฮ้ย
ยายไปทำธุระของยายไปดิ ยายอย่ามายุ่งกับผม ให้ผมได้มีชีวิต ยาย โอ้โห มันปามีดคืนว่ะ มันโหด มันเถื่อน ไอ้คนแก่บ้านนี้มันเถื่อน มึงจะเถื่อนไปไหนวะฮะ สวนตูดสวนตูดสวนตูด
ไม่โดนเอา
มีดปัก
สวนตูดสวนตูดอ่ะสวนตู
อ๋อ อ๋อ
ด
กระจกแตก ใจเย็นนะยาย
ยายหนีแล้วยายหนีแล้ว
ยายหนีไปไหนวะยาย ยายมันทำอะไรวะเนี่ย
เด็ก เด็กมันเถื่อน
เด็กมัน มึงก็เถื่อนกับกูอีกยาย เอามีด เอามีดคืนได้ไหม เอา เอามีดแบบที่ปักอยู่ที่ตูดอย่างเงี้ย
มี
แบบ เอามาปาใหม่อะไรเงี้ย
ทำได้ทำไปแล้วเลย
ทำได้ทำไปแล้วก็มาวะ
ยายอบคุกกี้มาให้หลานนะลูก
ยาย ดูจะมายายใจดีจังเลยอะครับ ยายอบคุกกี้มาให้โจรด้วย ยายผมอยากกินคุกกี้ ผมอยากกินคุกกี้ครับ ยาย ยาย
อ่ะเอาไป มันลำคาญอ้าว
ยาย อ๋อ ยายคุกกี้หล่นแล้วเก็บ มีคุกกี้ลายฮาโลวีนด้วยฟักทอง ยายทำขนมเก่งมากเลยอะครับ ยายสุดยอดเลยครับ ยายจะไปไหนอะยายจะไปไหนอะครับ ผมอ่ะ
น่ารำคาญ
ยาย ยายทำไมยายมึงเถื่อนจัง ยายคุกกี้ผม ยาย ยาย ยายคุกกี้หกมาแล้วยาย
อะไร
ยาย
อะไร
ยายคุกกี้ ยายจะไปไหน
อันนี้ มันเป็นของกำนันให้ เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านไหนวะเพื่อนบ้านกูเห็นบ้านมึงอยู่กลางเขานะยาย ยายมึงอะไรมึงเนี่ย ยายคุกกี้กู ยายอ๋อ
อย่ามายุ่ง
ยาย ยาย
เนี่ยอุตส่าห์แบบโหอบคุกกี้มาใหม่ๆร้อนๆเลยเนี่ยเพิ่งออกจากเตาต้องต้องให้เพื่อนบ้านสิเออ
เอ้ายายแล้วหลานยายอ่ะ
หลานมันไปสู่สุคติแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยายจะทำอย่างนี้กับผม
มาดิเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
ยาย
มันหอกเลยนะเว้ย
หกแล้วมาทำไมอะยาย
มันหอกเลยนะเว้ยอ๋อ
ปักเข้ากลางใจ ปักเข้ากลางใจอ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ ย
ยายยายยาย
โอ้ยคุกกี้ยายเหลือน้อยมาก
ยาย ยาย ยายเป็นไรของเขาวะ ยายเป็นโรคอะไรของเขาวะเนี่ย
โลกโลกล้ม
โรคลม ยายง่วงก็ไม่นอนนะยายดึกแล้ว แก่แล้วแก่แล้วพักผ่อนให้มากๆนะยาย
<laughs>
ผมได้อะไรเนี่ยเฮ้ยผมได้มีดว่ะ เจอกันนะยายนะ
เอ้ยอย่ามายุ่
โอ้ ยอย่าทำ
ง
อย่าทำ อย่าทำ
นี่มันคือมาตรการป้องกันตัวของยายเอง
มาตะ อ๋อ ยาย ยายมึงจะเตะเด็ก
อย่าเข้ามาใกล้ยายอย่าเข้ามาใกล้ยายเชียวนะ
ยายเตะเด็กยายไม่บาปเด็กเตะยายเด็กบาปอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวยาย
อ่า เพื่อนบ้านยายออกมาแล้ว
ยายไอชิบหายไอชิบหายยายอย่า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 มึงโอ้โห
วิ่งเล่นกับเพื่อนบ้านให้สบายนะหลาน
มึงอ๋อ ไอ้มึงเรียกปีศาจมาฆ่าโจรนะนะโอ้มันไล่มาแล้วมันไล่ผมมามันไล่ผมมาอ๋อยายช่วยกูด้วยอ่ายายมันไล่มาแล้วยายยายอ้า
<laughs> ยายชนะแล้ว